ไผวะ โอ้ยกวนตอนนี้นี่เตะจากบาท
เอ้า คือไปนอนจั่งซั้น บ่มีที่นอนบ่
กูโต้นั่นล่ะที่ดึงประตูเฮา สิแกล้งกันบ่
โอ้ยบ่ได้แกล้งหรอก ช่วงนี้จักเป็นหยัง หน้าก็มึน ตาก็มึน หัวก็มึน โอ้ย ยิ่งตาน่ะ โอ้ย มองก็บ่เห็น ฝ้าไปเบิดทั้งตาเลย
เฮ้ย หรือว่าโต้สิเป็นโรคต้อกระจก ชัวร์เลยนี่
ฮู้ได้จั่งใด
โอ้ยจะสิมาดูถูกข่อยเลย ข่อยจำมาจากทีวีเขา เออแต่ข่อยก็สงสัยเด้ ว่าจะมีไผฮู้แบบข่อยบ่
สงสัย สงสัย สงสัยสงสัย
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
สงสัย ฮะ
สิไปสงสัยมากข่อยก็สงสัยคือกัน ไป เดี๋ยวเฮาสิไปถามคุณหมอเบิ่ง ไป
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันอาทิตย์เวลาดีๆจังซี่นะครับ มาพบกับรายการอยู่ดีมีแห้งคือเก่านะครับ รายการที่จะมีเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันคือเก่าเลยนะครับ เบิ่งไปแล้วนะครับจาก VTR ช่วงเคาะหน้าบ้านนะครับตอนสองพิธีกรหนุ่มรอเฮา เป็นต้อกระจกหรือบ่รู้ว่าเมานะครับ <laughs> นะครับก็เบิ่งแล้วก็น่ากลัวคือกันนะครับ เป็นตาย้านอีหลีแบบ มั่วๆแบบเนี่ยครับคือเก่าเลยครับประเด็นที่เราจะหยิบยกมา พูดคุยกันในมื้อนี้นะครับหนีบ่พ้นเรื่องของต้อกระจกครับ แค่ ฮะ ครับผมมื้อนี้ก็คือเก่านะครับเรามีผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ คุณหมอยุทธพงศ์นะครับแต่ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับ บ่รู้แต่เราจะโฟนอินไปคุยกับคุณหมอกันก่อนนะครับ ครับผมคุณหมอยุทธพงศ์ครับ คือเก่าครับไผที่มี คำถามหรือว่าเรื่องเล่าที่สนใจอะไรก็อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไอ้คุณหมอจะเข้ามาในรายการเฮานะครับ ตอนนี้คุณหมออยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับ คุณหมอครับ
สวัสดีครับผม
คุณหมอยุทธพงศ์นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ข้างหน้าแล้วครับเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างหน้าแล้วเหรอครับโอเคครับ
อยู่หน้าประตูแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราคุยกันก่อนได้ครับไม่มีปัญหาครับ
โอเคครับคุณหมอครับช่วงนี้เดินทางเป็นไงบ้างครับ
ก็รถติดฝนตกข้างนอกครับ
อ๋อฝนตกด้วย
บรรยากาศครึ้มฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับครับคุณหมอประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับเป็นเรื่องของต้อกระจกครับ
ครับผม
ครับเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับ ก็โรคต้อกระจกเนี่ยให้คุณหมออธิบายคร่าวๆนะครับอธิบายเลยว่าอะไรนะต้อกระจกเนี่ยคืออะไรนะครับ ขอถามคุณหมอเลยคำถามแรก
ครับผมว่าพวกเราคงเคยได้ยินกันมาเยอะแล้วนะครับว่าต้อมีหลายเยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับ
ครับ
ต้อกระจกต้อหินต้ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆต้อนี่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าสับสนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจะมาเริ่มต้นกันที่ต้อกระจกก่อนนะครับขอย้ำตรงคำว่าต้อกระจกต้อกระจกเนี่ยฟังดูเหมือนกับเอ๊ะต้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็กระจกใช่ไหมครับ
ครับผม ครับเกี่ยวอะไรกับกระจกใช่ไหมฮะ
ตรงคำว่าต้อเนี่ย ต้อก็คือความผิดปกติอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
กระจกนะครับถ้าเราจะให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยคือตัวกระจกนี่ก็คือเหมือนกับว่ามีอะไรมัวๆใช่ไหมครับตัวกระจกถ้าเกิดใสนี่จะเห็นชัด แต่ถ้ากระจกมัวก็จะเห็นไม่ชัดใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าต้อกระจกก็คือเป็นโรคที่เกิดจากการขุ่นของเลนส์แก้วตา
อ๋อครับ
พอมันขุ่นปุ๊บนี่นะครับแสงก็จะผ่านไม่ได้
ครับ
หรือแสงผ่านไปยังประสาทตาเนี่ยน้อยลง
ครับ
นะครับเมื่อแสงผ่านไปน้อยลงตาก็จะมัวลงมัวลงมัวลง
ครับ
ถ้าเลนส์ยิ่งขุ่นเท่าไหร่ตาก็ยิ่งมัวมากนั้นนะครับแล้วก็สาเหตุของเป็นสาเหตุที่ตาบอดบ่อยที่สุดเลยในโลกปัจจุบันนี้นะครับ
ครับผม อ๋อครับ โอเคครับคุณหมอครับเดี๋ยวไอ้ช่วงนี้เรา
ครับผม
ก่อนที่จะมาคุยกันต่อนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับแต่เราเบรกพักโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อกับคุณหมอตัวจริงๆเลยครับครับผม
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวเราเจอกันครับผม
ครับผม กลับมาพบกันต่อในเบรกที่2ของรายการนะครับ เรายังอยู่ในประเด็นของเรื่องโรคต้อกระจกนะครับในช่วงที่ผ่านมาช่วงแรกนะครับ เราก็ได้คุยกับคุณหมอเบื้องต้นไปแล้วนะครับโฟนอินแบบอินเทรนเลยนะครับ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับคุณหมอดีกว่าว่าคุณหมอชื่อหยังมาจากไสนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
โอ้เมื่อกี้แบบรถติดใช่ไหมครับ
รถติดครับฝนตก แต่ก็ได้บรรยากาศดีก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาดำๆมา
ใช่ไหมครับครับผมเดี๋ยวรบกวนคุณหมอแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับผม
ได้เลยครับ หมอก็ชื่อหมอยุทธพงศ์อิ่มสุวรรณนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็มาเป็นที่ปรึกษาของ RSU Eye Medical Center นะครับ ก็จะมาดูแลสุขภาพทางด้านตาให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ
ครับ
หวังว่าวันนี้คงจะมีอะไรก็ยินดีเลยนะครับ ที่จะให้คำแนะนำทุกอย่าง
อ่าครับผม
นะครับรู้สึกวันนี้เราจะลงประเด็นกันเรื่องต้อกระจก
ใช่ครับต้อกระจก
ผมบอกว่าจริงๆแล้วต้อกระจกเนี่ยเป็นโรคที่ เป็นสาเหตุของตาบอดบ่อยที่สุดเลยในปัจจุบันนี้
ในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเลยครับ
ผมว่าทั่วโลกเลยครับ
อ๋อ
นะครับเป็นโรคที่เจอบ่อยมากนะครับเราจะมาคุยกันว่ามันทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
ครับ อ่าครับ
นะครับ
เมื่อกี้คุยกันทางโทรศัพท์ไปแล้วเริ่มต้นด้วยโรคต้อกระจกคืออะไรใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คืออาการขุ่นของอะไรนะ
สรุปว่าตัวต้อกระจกนั้นก็คือเป็นภาวะของเลนตา
เลนตา
ตาเรามันมีเลนอยู่ข้างใน
ครับ
เลนตาตัวนั้นขุ่น
ครับ
พอขุ่นปุ๊บแสงก็เข้าตาไม่ได้
ครับ
แสงเข้าตาไม่ได้ก็จะเริ่มมัวลงมัวลงมัวลง
อืม
จนถึงจุดจุดหนึ่งก็มองไม่เห็น
ครับ
ครับอันนี้คือโรคต้อกระจกครับ
ครับแล้วเลนตาคือส่วนไหนของตาครับ
เลนตาคือส่วนไหนของตาเลนตามันจะอยู่ตรง
ตรง
ที่เราเห็นตาดำเราเนี่ยนะครับอันนี้
อ๋อไอตาดำ
ไม่ถึงขนาดนั้นทีเดียวครับที่เราเห็นตาดำนี่เป็นกระจกตา
กระจกตาครับ
แต่เลนตาคืออยู่ด้านใน ต่อกระจกตาอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
นั่นแหละครับคือเลนตา
มันจะซ่อนอยู่ข้างหลังอีกที
อยู่ข้างหลังครับ
อ๋อครับ โอเคครับแล้วไอ้ทำไมถึงเรียกต้อกระจกนะครับคุณหมอ
ทำไมถึงเรียกต้อกระจก ที่ไปที่มาผมก็ไม่ชัดเจนนะครับ
ครับ
แต่ปกติคำว่าต้อเนี่ยหมายถึงความผิดปกติของตา
ครับ
ใช่ไหมครับเราก็รู้อยู่แล้ว
โดยตรงเลย <laughs> ครับ
ต้อหินต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกพอพูดคำว่าต้อปุ๊บทุกคนต้องรู้เลยว่ามันเกี่ยวกับตา
ครับ
แต่พอเติมกระจกผมเชื่อกันว่าอดีตการเนี่ย ชาวบ้านคงจะคิดว่ากระจกตาเหมือนกระจกชนิดหนึ่ง
ครับ
พอกระจกมัวมัวมองไม่เห็น
ก็เรียกว่าต้อกระจก
ก็เรียกต้อกระจกคงจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ แล้วแบบเช็ดทำความสะอาดได้ไหมครับ
กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะจริงๆถ้าเกิดตัวเลนตามันอยู่ข้างหน้าคงจะมาเช็ดถูได้เนาะ แต่จริงๆคงเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความผิดปกติของเลนตาไปแล้ว
<laughs> ครับผม
พอเป็นความผิดปกติเราจะไปเช็ดถูก็คงไม่ออก
ใช่ไหม
<laughs> ก็ต้องมีการแก้ไขกันแหละครับ
<laughs> ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก่อนจะถึงวิธีการแก้ไขเนี่ย
ครับ
ไอเรามารู้สาเหตุก่อนไหมครับว่าไอ้ต้อกระจกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง
ก่อนที่จะมองตรงสาเหตุเนี่ยเรามาดูอาการกันก่อนไหม
อ่ะอาการก่อนก็ได้ครับเอา
ดีก่อนไหม เราจะมาดูอาการก่อนดีกว่าครับว่า
ดีครับ
ชาวบ้านจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองเป็นต้อกระจก
ใช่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 
จริงไหมครับผมว่าทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นต้อกระจกหรือเปล่า
ครับ
ต้อกระจกนี่เขาบอกว่าอาการแรกเลยที่เรารู้กันคือเริ่มเหมือนมีอะไรมาบัง
อืม
รู้สึกว่าเหมือนมีหมอกมาบังอยู่
เห็นเงาแวบ
นะครับ ไม่ขนาดนั้น อยู่ดีๆสมมติเรามองภาพหน้าเราชัดๆเนี่ยนะครับ
ๆครับ
มันเหมือนมีอะไรมาขวางบังอยู่
แล้วดูหล่อขึ้น
ไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่าเนาะ
<laughs>
บางคนอาจจะบอกว่าดีขึ้นก็ได้เนาะ
อ่าฮะครับ
จากที่เคยมองชัดกับมองไม่ชัดอันนี้อันที่หนึ่ง
ครับ
อาการอื่นก็เป็นไปได้เช่นว่า พอมองแสงอยู่ในที่ร่มก็ดูชัดดีหรอก ออกกลางแดดปุ๊บอ้าวมองไม่เห็นมองเบลอๆไป
เบลอ
หรือบางคน มองภาพซ้อนครับ เห็นหน้าเอ๊ะทำไมเป็นสองภาพสองตา
แฝดหรือเปล่า
อะไรประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งได้แต่บางคนมาด้วยกันปวดตาเลยครับโอ้ยปวดตา
แน่
อย่างนี้แสดงว่าอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนไปแล้ว
อืม
บางคนปล่อยต้อกระจกจนสุก พอสุกก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้เช่นต้อหิน
ครับ
หรือม่านตาอักเสบกลุ่มพวกนี้ก็จะมาด้วยอาการของปวดตาตาแดงได้นะครับ แล้วบางคนรักษาไม่ทัน ก็มืดเลยครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะเจอครับ
อ๋อ ครับ แล้วไอ้เห็นคุณหมอบอกว่าอะไรนะต้อกระจกตามันสุก มันสุกนี่มันจะเป็นยังไงอะครับ
สุกเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตถ้าเกิดคนมองจากภายนอกอาจจะเห็นว่าเลนส์เนี่ย
ใช่ใช่
มันขาวขึ้นครับ
ก็คือเราจะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมฮะ
ผมว่าคนทั่วไปน่าจะเห็นได้ถ้าสุกนะครับจะเห็นขาวขึ้นเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราคงไม่รอให้สุกแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดสุกแล้วเนี่ยก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างที่ว่า
อ๋อ อ๋อ
คือต้อหินกับม่านตาอักเสบ
ครับ
นะครับ
อืมแล้วก็
เรามาย้อนกลับไปถึงสาเหตุกันไหมครับ
ดีครับ
นะครับเรามาย้อนกลับไปถึงสาเหตุกันแล้วกันว่าจริงๆแล้วสาเหตุเนี่ยมันมีมากมายเลยครับแต่สาเหตุอันดับหนึ่งเลยที่เราเจอก็คือความเสื่อมตามวัย
เสื่อมตามวัย หมาย